ครับนะครับ ต่อเป็นแบบฝึกหัดอนุกรมเรขาคณิตนะครับ ข้อที่หนึ่งใหญ่ โจทย์ถาม หนึ่งบวกสองบวกสี่ ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ ขั้นแรกเราจะหาว่ามีกี่ตัวก่อนนะครับ ใช้สูตร a n เท่ากับ a หนึ่ง คูณด้วย r กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ a หนึ่งคือตัวสุดท้าย ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ a หนึ่งคือ หนึ่ง คูณด้วย r นะครับ r ของเราคือ สอง ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ อะไรคูณหนึ่งได้ตัวเดิม ก็จะได้ สองกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คือ สองกำลังสิบ ฐานเท่ากันนะครับ ครูจะตัดฐานตัดฐานทิ้ง ก็จะกลายเป็น สิบ จะเท่ากับ n ลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น n เดียวก็เลยตอบ สิบเอ็ด แสดงว่าเรามีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะครับ แล้วก็มาใช้สูตร สูตรคือ hn เท่ากับ a หนึ่ง คูณด้วย r กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ หารด้วย r ลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็น h สิบเอ็ด เท่ากับ a หนึ่ง r นะครับ r ของเราก็คือ หนึ่ง มา สอง สอง มา สี่ r เราก็จะกลายเป็น สอง นะครับ ก็จะกลายเป็น สองกำลังสิบเอ็ด ลบด้วยหนึ่ง ส่วน สองลบหนึ่งนะครับ a หนึ่ง เราก็คือตัวแรก ซึ่ง a หนึ่ง เราก็คือ หนึ่ง นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง คูณกับ สองกำลังสิบเอ็ด นะครับ ก็จะกลายเป็น สองศูนย์สี่แปด ลบด้วยหนึ่งนะครับ หารด้วย สองลบหนึ่ง ได้ หนึ่ง หนึ่ง ตรงนี้ตัดหนึ่งทิ้งได้นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ สองพันสี่ร้อย สองพันสี่สิบเจ็ด นะครับ ต่อไปข้อที่สองย่อย แบบนี้นะครับ ถ้าในสังเกตว่ามันเป็นบวก เป็นลบ เป็นบวกนะครับ อันนี้ต้องเป็นลบนะครับ สลับไปเรื่อยๆแบบนี้ r เราจะติดลบนะครับ เราก็ดูว่าจาก สาม คูณอะไรเป็นลบหกนะครับ r ก็จะกลายเป็นลบสอง ก็หาก่อนนะครับว่ามีกี่ตัว ใช้สูตร a n เท่ากับ a หนึ่ง คูณกับ r กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ a n คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เท่ากับ a หนึ่ง คือ สาม นะครับ r คือลบสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง คูณใช้สามไปตัดนะครับ สาม หก สิบแปด เหลือเศษหนึ่งนะครับ สาม สี่ สิบสอง เท่ากับลบสองยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ เราก็ดูว่า หกสิบสี่ เกิดจาก สอง ยกกำลังหกนะครับ เท่ากับลบสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง เนื่องจากฐานไม่เท่ากันนะครับ แต่เนื่องจากเป็นกำลังคู่นะครับ ข้างหน้าคุณสามารถเปลี่ยนได้เป็นลบสองกำลังหก ก็เท่ากับลบสองยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ ฐานเท่ากันตัดฐานทิ้ง ก็จะได้ว่า หก เท่ากับ n ลบหนึ่ง ย้ายลบหนึ่งไปนะครับ มาฝั่งนี้ เพราะฉะนั้น n เดียวก็เลยตอบ เจ็ด ตัวนะครับ แบบนี้ก็จะใช้สูตร hn นะครับ เท่ากับ a หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ หารด้วย r ลบหนึ่ง a หนึ่งเราคือ สาม นะครับ r ของเราคือลบสอง ยกกำลังเจ็ดนะครับ ลบด้วยหนึ่ง ส่วนด้วย ลบสอง ลบหนึ่งนะครับ ลบสองลบหนึ่งได้ลบสาม ก้อนนี้ก็เป็นสามนะครับ ข้างในสองกำลังลบเจ็ดนะครับ ออกมาเป็นลบ สองกำลังหกได้หกสิบสี่ สองกำลังเจ็ดก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ ก็เป็นลบหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วลบอีกหนึ่ง ก้อนนี้ตัดได้นะครับเอาลบสามไปตัดกับสามด้านหน้านะครับ ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งคูณกับ ติดลบอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ ลบอีกหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ ลบคูณลบได้บวก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ ต่อไปข้อสองนะครับ โจทย์ถามผลบวกของอนุกรมเรขาคณิตแบบนี้นะครับ ข้อสอบโอเน็ตปีห้าหนึ่งนะครับ แบบนี้เราจะหาก่อนว่า r เป็นเท่าไหร่นะครับ หนึ่งคูณอะไรได้ลบสอง ลบสองคูณอะไรได้ได้สี่นะครับ r ก็จะกลายเป็นลบสอง หลังจากนั้นก็จะดูว่ามีกี่ตัวนะครับ ใช้สูตร a n เท่ากับ a หนึ่ง คูณด้วย r กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ a n คือตัวสุดท้ายคือสองร้อยห้าสิบหกนะครับ เท่ากับ a หนึ่งก็คือหนึ่ง คูณด้วย r นะครับ r ก็คือลบสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็นอะไรคูณหนึ่งได้ตัวเดิมนะครับ ก็จะได้ลบสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง คราวนี้ก็ดูสองร้อยห้าสิบหกนะครับ สองห้าหก สองกำลังสิบนะครับ คือหนึ่งศูนย์สองสี่ ถ้าครูหารสอง สองกำลังเก้า ก็จะกลายเป็นห้าร้อยสิบสองนะครับ หารสองอีกครั้งหนึ่ง ก็จะกลายเป็นสองร้อยห้าสิบหกนะครับ เพราะนั้นสองห้าหกคือสองกำลังแปด แต่เนื่องจากฐานไม่เท่ากันนะครับ แต่สองกำลังคู่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็นลบสองกำลังแปด เท่ากับ ลบสองยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ แบบนี้สามารถตัด ฐานทิ้งได้นะครับ เราก็จะได้ว่า แปด จะเท่ากับ n ลบหนึ่งนะครับ ครูย้ายลบหนึ่งมาฝั่งซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้น n เราก็จะกลายเป็นเก้าตัว หลังจากนั้นนะครับ ก็จะใช้สูตร hn ออกมา hn เท่ากับ a หนึ่ง คูณด้วย r กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ หารด้วย r ลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็น h เก้า เท่ากับ a หนึ่งของเราคือหนึ่งนะครับ a หนึ่งคือตัวหน้าสุด คูณด้วย r เราคือลบสองนะครับ ยกกำลังเก้า ลบด้วยหนึ่ง หารด้วย ลบสอง แล้วลบหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะกลายเป็นลบสาม ข้างบนนะครับ สองกำลังเก้าเมื่อกี้นี้ได้ห้าร้อยสิบสอง แต่คูณกันเก้าครั้งก็ต้องติดลบ ห้าร้อยสิบสองนะครับ แล้วลบอีกหนึ่ง ติดลบห้าร้อยสิบสอง ลบอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นลบห้าร้อยสิบสามนะครับ หารด้วยลบสาม ลบตัดลบได้ ครูใช้แม่สามหารนะครับ สาม หนึ่ง สาม สามหารให้หนึ่งครั้งนะครับ เหลือเศษสอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด และ สาม หนึ่ง สาม นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ โจทย์หาว่าอนุกรมเรขาที่มีผลบวกสิบพจน์แรกนะครับ เป็น สามพันหกสิบเก้า นะครับ มีอัตราส่วนร่วมเป็นสองนะครับ r คือสอง และมีพจน์ที่สามเท่าไหร่นะครับ โจทย์ถามว่า เอ สาม เท่ากับเท่าไหร่ อันดับแรกนะครับ ผลบวกสิบพจน์แรกก็คือ เอส สิบ นะครับ ก็จะกลายเป็น เอ หนึ่ง คูณด้วย r กำลังสิบลบหนึ่งหารด้วย r ลบหนึ่งนะครับ เอส สิบ ให้มาแล้วคือ สามพันหกสิบเก้า นะครับ จะเท่ากับ เอ หนึ่ง ไม่รู้ แต่ r รู้นะครับ คือ สองกำลังสิบลบหนึ่งหารด้วย สองลบหนึ่งนะครับ สองลบหนึ่งได้หนึ่งก็ตัดทิ้งเลยนะครับ สองกำลังสิบจะได้ หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ หนึ่งศูนย์สองสี่ ลบด้วยหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งศูนย์สองสาม คูณด้วย เอ หนึ่ง นะครับ เท่ากับ ตรงนี้คือ สามพันหกสิบเก้า นะครับ ครูย้าย หนึ่งพันยี่สิบสาม ไปหาร สามพันหกสิบเก้า นะครับ ก็จะกลายเป็น สามศูนย์หกเก้า หารด้วย หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ เท่ากับ เอ หนึ่ง ใช้แม่ หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ ตัดกันได้หนึ่งครั้ง ข้างบนตัดได้สามครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ของเราก็จะกลายเป็น สาม นะครับ โจทย์ถามว่า เอ สาม เป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ตั้งว่า เอ สาม จะเท่ากับ เอ หนึ่ง นะครับ คูณด้วย r กำลังสอง เพราะว่า หนึ่งบวกสอง ได้สามนะครับ เอ หนึ่ง ของเรานะครับ ก็คือ สาม คูณกับ r นะครับ คือ สองกำลังสอง สองกำลังสองได้ สี่ นะครับ สี่คูณสาม ข้อนี้ก็เลยตอบ สิบสอง นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ